ร้อยครับเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับการ กางทาร์ปกางฟลายชีทฉบับเร่งด่วนนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็กางได้เร็ววันนี้อยู่กับน้ายายนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็มาใน สถานที่ของ เขต ของ โคราชนะครับ เราก็อยู่ที่รูท3060นะครับ ซึ่งวันนี้เนาะเดี๋ยว เรามาค่อนข้างเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมากาง ฟลายชีทนะครับกันนะในฉบับเร่งด่วนนะครับ ซึ่งถ้าเกิด นั่นเราก็จะอยู่กับ ฟลายชีทของฟลายชีทไทยนะครับ แล้วก็เสาของ K2 นะครับเนาะแล้วก็อุปกรณ์ก็คือมีสมอนะครับ แล้วก็ เชือกเหมือนเดิมนะครับ carabiner 4ตัวนะครับนี่ carabiner 4ตัวเชือกนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็สมอนะครับ เดี๋ยวให้เวลานะเซต เสาแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามากางกันโอเค เดี๋ยว แกะเสาก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสานะครับ เรียบร้อยเนาะเราก็มากางเจ้าตัว ผ้าใบของเราออกนะครับ นี่นะครับ โดยการกางผ้าใบนะครับ เราก็จะ กางแล้วก็ไป ปัก จุดเริ่มต้นเอาไว้เลยนะครับ เพื่อง่ายนะครับ ไม่เสียเวลานะก็จะเกียม นะครับ ไปสามต้นนะครับ เนาะแล้วก็อันนี้เชือกไว้เส้นหนึ่งนะครับ พร้อมด้วยค้อน นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดกลางกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับ เราก็จะมาหาจุดนะครับมาร์กจุด ก็ผ้าใบผืนนี้นะครับไฟที่ผืนนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยต้องใช้พื้นที่นิดนึงนี่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ครับ นี่น้าก็จะมาร์กจุดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะกาง จุดเริ่มต้น เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับ พอดีตากล้องบอกอยากได้ขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็จะมาร์กจุดไว้นะครับ มาปักเสากันนะครับ ปักสมอ ของคาราบิเนอร์นะครับ แล้วก็ แกะเชือก ของเชือกไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็นับมานะครับ ให้มันกึ่งกลาง ปักเอียง ปักเสาเอียง 45 องศานะครับ ปักเจ้าตัวสมอพูดผิดนะครับ สมอเอียง 45 องศา คล้องไว้เลยนะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ เกี่ยม เสามา เสาไว้นี่ แล้วก็มาขึ้นอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ เกี่ยมสมอมา เอาสมอแค่2ตัวพอครับ แล้วก็ มา ดูที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็หาจุดกึ่งกลางครับ นี่ กึ่งกลางอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ ก็ลงสมอ ของคาราบิเนอร์ครับ ต้องรีบหน่อย มืดแล้ว นี่ครับลงสมอคล้องคาราบิเนอร์เสร็จ แล้วก็เตรียมเชือกนะครับ นี่ครับอีกเทคนิคนึงก็คือต้องพันตัวนี้ไว้นะครับเนาะ พันไว้แล้วก็ ค่อยเอาอันนี้ใส่ตาไก่ แล้วก็ คล้องนะครับ แล้วก็ตั้ง ค่อยตั้งเสานะครับ ปรับเชือก ปรับเชือกขึ้น นี่ครับส่วนฝั่งนี้เราก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมากางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็พยายามดึงเชือกตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เสาล้มเนาะ ถอนสมอ นี่นะครับ ดึงเชือกไว้ เอาสมอเข้าเอาตัวเสาเข้ามาใส่ใน ตัวจุดของตาไก่ นะครับ แล้วก็เชือก มาใส่บนหัวเสาอย่างนี้นะครับ นี่เนาะแล้วก็ยกขึ้น นี่นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปรับตึงเชือก ปรับตึงเชือกทั้งสองฝั่ง นี่ครับปรับตึงเชือก ทั้งสองฝั่ง อันนี้เราก็จะได้ เขาเรียกตั้ง center จุดกลางละนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถึงด้านข้างลงนะครับไปเดี๋ยวเราไปถึงด้านข้างกันครับก็ในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับนี่เราก็ จะใช้เสา ต้นนี้นะครับเสาสั้นเนาะ อาจจะใช้เสานี้สั้นลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ เชือกที่เรามัดไว้แบบปลดเร็วนะครับแล้วก็ จะ ขึงเลย ครับ นี่ นี่นะครับ ขึงเลยแล้วก็ไปขึงฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้นกัน นี่เนาะก็คือทำไม น้าถึงพยายามให้ เก็บเชือกแบบปลดเร็วเนาะการเก็บเชือกแบบปลดเร็วข้อง่ายข้อดีของมันคือเรากระตุกตรงนี้นะครับปึ๊บสามารถใช้งานได้เลย พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ เป็นข้อดีของการเก็บเชือกแบบเก็บเร็ว กระตุกเร็วใช้เร็วนะครับ อาจจะ ยุ่งยากในการเก็บสักนิดนึงแต่นะครับเวลาใช้ทันท่วงที แน่นอนนะครับ ครับก็ตอกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็อันนี้ก็คือเราก็จะ ขึง ตัว ที่ ยากๆเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดึงมุมทั้ง4มุมลงครับเพื่อที่จะ ให้มัน ได้พื้นที่ใช้งานมากขึ้นนะครับก็ใช้เสาอีก ใช้สมออีก4ตัวนะครับไป นี่นะครับเดี๋ยวน้าจะขึงมุมนี้ให้ดูนี่นะครับข้อดีของเชือกแบบปลดเร็วนะครับ การใช้งานนะครับแล้วก็กระตุกหูนี่เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับนี่ อาจจะยุ่งยากในการเก็บสักนิดนึงนะครับ แต่เวลาใช้ใช้ง่ายนะครับ นี่ ก็ขึง ได้ง่าย ข้างนี้ก็เช่นกัน เชือกแบบเก็บเร็ว ตกปึ๊บ สามารถใช้ได้เลยพร้อมใช้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจะสอน เก็บนะครับว่าเก็บแบบไหนเชือกแบบ ใช้งานได้สะดวกนะครับรวดเร็วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ขึงด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังเชือกแบบกระตุกเร็วปุ๊บ พร้อมใช้งาน ครับ ข้างนี้ก็ทำเช่นกันนะครับ เรียบร้อยครับเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับการ กางทาร์ปกางฟลายชีทฉบับเร่งด่วนนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็กางได้เร็วนะครับไม่ว่าจะพื้นที่ลมแรงหรือพื้นที่ปกตินะครับก็ใช้วิธีนี้กางได้เร็วสะดวกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมตั้งรับคืนนี้อาจจะมีฝนนะครับเราก็เลยต้องกางฟลายชีทไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บสัมภาระเข้าแล้วก็ไปกางเต็นท์กันครับนี่นะครับเป็น จุดที่เราเลือกกางเต็นท์นะครับแล้วก็รูปแบบการ set up เต็นท์ของน้าในวันนี้นะครับก็เพื่อรองรับที่มีโอกาสที่ฝนจะตกนะครับลงมานะครับน้าก็จะกาง ตัวฟลายชีทนะครับคุมเต็นท์นะครับแต่วิธีการของน้าวิธีนี้ก็จะคือเป็นฟลายชีทที่มีขนาดใหญ่นะครับก็จะคุมเต็นท์สนามเดินป่าได้พอดีนะครับเป็นสนามเดินป่าตัว Laguna EX นะครับนี่แล้วก็อยู่ใต้ ฟลายชีทนะครับซึ่งเหลือพื้นที่ด้านหน้าอีกประมาณ3 เมตรนะครับเนาะ พื้นที่ใช้สอยเต็มๆนะครับแล้วก็ set up แบบนี้นะครับก็ สะดวกนะครับในการ ใช้งานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ set up แบบนี้สะดวกมากนะครับในการใช้งานมีพื้นที่ใช้สอยถึงแม้ฝนจะตกเราก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นหน้าเต็นท์นะครับ นี่เลยนะครับนี่